สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจันทบุรีผวาคลัสเตอร์พ่อค้าชาวแอฟริกันพบต้นเหตุมาจากเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีว่าในช่วงนี้ยังพบจำนวนผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในระหว่างวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคม หกสี่ จังหวัดจันทบุรีได้มีการพบคลัสเตอร์ใหม่จากการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นกลุ่มพ่อค้าพลอยจากแอฟริกาทั้งหมดโดยข้อมูลล่าสุดศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีได้รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ณ วันที่ เก้า พฤษภาคม หกสี่ พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามสิบหก รายจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มชาวแอฟริกัน สิบแปด รายกลุ่มชาวไทย สิบแปด รายส่งผลทำให้ขณะนี้จังหวัดจันทบุรีมียอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่ร้อยสี่สิบสอง รายรักษาหาย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายโดยสรุปสถานการณ์กลุ่มคลัสเตอร์ใหม่พ่อค้าพลอยชาวผิวสีที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดจันทบุรีข้อมูลจากสาธารณสุขจันทบุรีแจ้งว่าคนผิวสีที่กักตัวอยู่ติดเชื้อโควิดเพิ่มในระหว่างวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคม หกสี่ รวม สี่ วันมีคนผิวสีติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า คนแบ่งเป็นชาวผิวสีสัญชาติต่างๆประกอบด้วยสัญชาติกีนีสัญชาติมาลีสัญชาติโกดิวัวและสัญชาติแกมเบียแบ่งตามที่อยู่อาศัยที่ชุมชนนิวออร์ลีนชุมชนซัพพลายชุมชนหมู่บ้านศิลาพร หนึ่งสอง และหมู่บ้านทรายทองไพรินเฮาส์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีขณะสาธารณสุขยืนยันเชื้อที่ตรวจพบในกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่นี้ไม่ใช่สายพันธุ์แอฟริกาหรืออินเดียโดยวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจันทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำห้องตรวจปลอดเชื้อเคลื่อนที่พร้อมทีมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลสองพี่น้องได้เร่งตั้งจุดคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มชาวแอฟริกันตลอดจนชาวจันทบุรีที่ติดต่อค้าขายกับชาวแอฟริกันจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนณ ศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดใหม่เมืองจันทบุรีในการเร่งป้องกันและหยุดยั้งการแพร่ระบาดขณะที่ทางพลตำรวจตรีจรัญจิตจุนเจือรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทสวัสดิ์โชติรณพัฒน์รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรีได้เดินทางมาดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับชาวผิวสีที่มาเข้ารับการตรวจคัดกรองในวันนี้โดยได้พูดคุยทำความเข้าใจกับมิสเตอร์ซีเซ ผู้นำชาวแอฟริกันที่ทำธุรกิจค้าขายพลอยและอัญมณีในจังหวัดจันทบุรีในการขอความร่วมมือให้ชาวแอฟริกันทั้งหมดได้ปฏิบัติตามประกาศพรกป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดทั้งจากส่วนกลางและในส่วนของจังหวัดจันทบุรีอย่างเคร่งครัดหากพบมีการฝ่าฝืนจะไม่อนุญาตดำเนินการต่อเรื่องของวีซ่าให้ขณะที่มิสเตอร์ซีเซผู้นำชาวแอฟริกันเปิดเผยว่าสาเหตุที่มีการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มพ่อค้าพลอยชาวผิวสีจำนวนมากเกิดจากมีพ่อค้าพลอยชาวผิวสีบางส่วนได้รับเชื้อจากผู้ที่มาค้าพลอยและจากนั้นได้มารวมกลุ่มทำละหมาดในช่วงประเพณีถือศีลอดในเดือนรอมฎอนทำให้เชื้อแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั้งนี้รู้สึกเสียใจที่สร้างภาระปัญหาให้ชาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบขณะนี้ได้มีการแจ้งให้พ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันในจังหวัดจันทบุรีผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดของพรก.การแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดโดยให้กักตัวอยู่กับบ้านตลอด สิบสี่ วันและงดการรวมกลุ่มละหมาดโดยให้ทำอยู่กับบ้านส่วนพ่อค้าพลอยชาวผิวสีที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอื่นๆให้งดการเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีโดยให้อาศัยอยู่ในถิ่นพำนักนั้นต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ